พ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับผมอีกแล้วครับมื้อนี้เช้านี้ บรรยากาศเช้าๆครับพาเขา ชมป่าถั่วของเราครับพี่น้อง มาชมป่าถั่วอัปเดต ป่าถั่วของเราครับพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่สิบหกธันวาครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง มาหยังวะติเช้านี้ สิพาพ่อแม่พี่น้องมา กำจัดเพลี้ยดำครับพี่น้องปราบเพลี้ยดำ ว่าเฮ็ดจั่งใดใช้อิหยังแหน่เนาะ บ่หลายครับงบบ่ถึงร้อยครับพี่น้องสิพามากำจัดมันเหมือน ใช้ยาแค่สองตัวครับพี่น้อง ยาแค่สองตัวแต่คุณภาพครับพี่น้อง <laughs> คุณภาพอีกแล้วที่ไป ไปเบิ่งเพลี้ยดำกันพี่น้อง ล่มสองสามมื้อเพลี้ยดำก็ มาเลยครับพี่น้องเบิ่งนี่ครับพี่น้อง เพลี้ยดำลง เจาะดอกครับเห็นบ่ เพลี้ยดำดำมันคือบ่ค่อยชัดเลย นี่ครับ เพลี้ยดำครับพี่น้องเพลี้ยดำ นี่เนาะสิพามากำจัดมันมื้อนี้ครับ นี่ผมก็สิเอาถุงมัดไว้ครับพี่น้องถุงมัดไว้ เดี๋ยวเราฉีดแล้ว ผมก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งครับพี่น้อง ว่ามันอาการมันเป็นจั่งใดเนาะ เพลี้ยดำระบาดแล้วครับพี่น้อง ช่วงติดดอก ระวังดีให้ดีครับพี่น้องระวังให้ดีเนาะ ไป เดี๋ยวผมสิพายางเบิ่งจักสองสามก้านครับพี่น้อง ว่า เฮาสิมาขามันจั่งใดครับพี่น้องอย่าให้มันเป็นหลายครับพี่น้อง มันเป็นหลายมันสิเอาบ่อยู่ครับ นี่หม้องใดล่ะ ประเทศนี้ นี่ครับพี่น้องอีกหม้อง ผมสิมัดถุงไว้สองสามบอนครับพี่น้องนี่ เพลี้ยดำครับพี่น้องเห็นบ่ นี่ เพลี้ยดำ เดี๋ยวผมฉีดแล้วผมก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งครับ ฉีดแล้ว ยาตัวนี้มันสิออกฤทธิ์ ออกฤทธิ์สี่ชั่วโมงครับสี่ชั่วโมง ตอนนี้ก็ตอนเช้านะครับตอนเช้าเก้าโมง เดี๋ยวมื้อแลงผมก็สิมา ถ่ายให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดครับพี่น้อง มีหม้องใดอีกน้อหม้องหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เพลี้ยดำคักๆเลยพุ่นอาญะเลยพุ่นพี่น้องเอ้ย ไป ไปเบิ่งครับว่าผมใส่อีหยังแหน่ครับพี่น้อง ผมใส่ยาตัวใด ผมสิไป ผสมให้เบิ่งครับ ย่างให้เบิ่งนำกันว่า เฮ็ดจั่งใด ยายี่ห้อหยัง คันของพี่น้องเจอเพลี้ย ว่าสิเป็นเพลี้ยดำ เพลี้ยไฟหนอนครับพี่น้อง งบบ่ถึงร้อยครับพี่น้อง งบบ่ถึงร้อยลองเอาไปเฮ็ดเบิ่ง ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งสิได้ผลบ่ ผมก็ว่ามันผ่านอยู่เดะผมก็ว่า เนาะ เดี๋ยวไปเอายาก่อนพี่น้อง เอายาก่อน นี่ครับยา <laughs> สิบบาท <laughs> ถือว่าผมตัวเลยครับ เทไปเลยครับห่อหนึ่งนี่น้ำประมาณร้อยลิตรครับ นี่ แล้วมันก็สิมีตัวนี้ก็ตัวหนึงครับพี่น้อง นี่ที่เด็ดอยู่นี่ครับพี่น้องที่เด็ดที่เด็ด นี่ ซองก็ยี่สิบบาทครับพี่น้อง สามซองหกสิบบาทครับ ได้น้อยเดียวครับพี่น้อง ได้นิดเดียวนึง นี่ครับ มันก็มีอีหยังเนี่ย มันคือบ่ชัด บ่ค่อยชัดครับพี่น้อง ผมสิอ่านให้ฟังก็ได้ ชื่อสามัญมันก็ อะมิดาครับอะมิดา อะมิดา ซองละสเปรย์ครับ ซองหนึ่งต่อน้ำยี่สิบลิตรครับพี่น้อง คันพยาเดเข้มๆแต่ผมก็เอาสามซองต่อน้ำประมาณเกือบร้อยลิตรนะครับ เกือบร้อยลิตรประมาณหกสิบลิตรน้ำบ่ถึงร้อยหรอกคือ ผมก็สิใส่ไปสามห่อครับพี่น้องสามห่อ มันคุ้มหยังได้แน่วะติ กำจัดแมลงศัตรูพืช พวกเพลี้ยดำ พวกหนอนครับพี่น้องได้อยู่ ผู้ใดอยากให้มันตายแห้งๆก็ใส่ไป เข้มๆนะครับพี่น้องแต่ผม มันเป็นบ่หลายครับผมก็เลยใส่อ่อนๆครับพี่น้อง ผมผู้ใดเจอหลายก็ใส่หนักๆนะครับพี่น้อง เนาะ นิดเดียวครับยี่สิบบาท ผม แกะให้เบิ่ง แกะให้เบิ่งเนาะ ว่ามันเป็นเป็นสีหยัง นี่ครับ ยี่สิบบาทนะเนาะเดียวหนึ่ง นี่นะ นี่ ผงสีน้ำตาลครับพี่น้องผงสีน้ำตาล เนาะเออ เดี๋ยว จังไปเบิ่งกันครับพี่น้องเดี๋ยวจังไปเบิ่งกัน อีกสี่ชั่วโมงเรามาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดตอนเราผูกถุงไว้เนาะ มาครับบัดนี้ มาเบิ่งผลงานครับหลังจากมื้อเช้าเราฉีดยาป้องกันเพลี้ยยาฆ่าเพลี้ยครับไปแล้วเนาะ ก็พามาติดตามผลงานครับช่วงแลงๆครับพี่น้อง ผ่านไปประมาณห้าหกชั่วโมงครับพี่น้อง เราฉีดตอนมื้อเช้าฉีดไปเก้าโมงครับ เก้าโมงเนาะนี่ก็สี่โมงแลงแล้วสี่โมงแลงก็หลายชั่วโมงเติบ ปกติมันสี่ชั่วโมงก็มาเบิ่งได้ครับพี่น้อง แต่อันนี้ผมก็ยามมื้อแลงแดดอ่อนๆลมบ่ค่อยมี มาลงคลิปมันจั่งสิฟังรู้เรื่องนะครับพี่น้องลมบ่พัด บ่ได้เอาขากล้องมาก็สิสั่นๆจักหน่อยนะครับเนาะมือ <laughs> ยามมื้อแลงแล้วมันได้เวลาว่าจัก <laughs> ก็ว่าไปครับพี่น้อง เอ้า มาเบิ่งผลงานครับบาดเทื่อนี้ ผลงาน หลังจากฉีดไปมื้อเช้านะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งก็ มันก็ตกลงไปเนี่ยครับพี่น้องมันก็หายไปแล้ว ตายแห้งกระเติ้นเลยครับพี่น้องเบิ่งเอานี่ ลูบๆลูบๆก็ตกแล้วครับพี่น้องลูบๆจังซี่ก็ตกแล้ว ตายครับพี่น้องบ่เหลือเห็นบ่ ก็ดีอีหลีอยู่ สมคำล่ำลือที่เขาว่า <laughs> จักไผว่าดอกว่าเองนั่นแหละ <laughs> ไปไปเบิ่งอีก หม้องสองหม้องที่ผมมัดถุงไว้มื้อเช้านี้เนาะ หม้องนี้มันเป็นหลายๆ อันของผู้ใดเป็นจนสุดเครือนี่ก็ลองเอามาใช้เบิ่งครับพี่น้องอย่าปล่อยไว้เดี๋ยวมันสิระบาดครับมันไปเร็วคือหยังนี่เพลี้ยดำ คืนสองคืนนี่ มันปล่อยไว้นี่ฮ้วยไปหลายเติบเลยครับพี่น้อง บ่แม่นหยังดอกยามเราเก็บถั่วแล้วมันเปื้อนมือครับคันเพลี้ยดำลง นี่ครับพี่น้องเบิ่งของเราผูกถุงไว้มื้อเช้าเนาะคันผู้ใด จำได้ดอกเบิ่งทรงผูกถุงไว้ปานนี้ นี่ครับ มันก็ตกลงเองมันครับพี่น้องตกลง ตายครับพี่น้องมันก็เกาะบ่อยู่มันก็ตกลงใบครับพี่น้องคู่ควบตัวบาดเทิน เสร็จบ่ยัง ไปเบิ่งจักหม้องครับพี่น้องผมผูกไว้สามหม้องครับมื้อเช้านี้ สามหม้องนั่นลมก็มาแล้ว ผูกไว้สามหม้องสามบ่อน ครับพี่น้อง เล็กๆน้อยๆมีอิหยังผมก็มาแบ่งปัน มา บอกมันดีแล้วใช้ดีแล้วผมก็มาบอกครับพี่น้อง ผมบ่กักครับพี่น้องผู้ลางคนเขาบ่บอกเจ้าได้ผู้ลางคนแม่นบ่ครับ ใช้ยาอิหยังฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนเขาบ่ได้บอกเดะผู้ลางคน เขาหวงตั่ว ผมนี่ไว้ บ่ได้สนแหละบ่ได้หวง อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดแล้วให้มันได้ผลผลิต มันจั่งสิมีแรงบ่เมื่อยเนาะแม่นบ่ มีหยังก็บอกกันตั่ว นี่ครับพี่น้อง อันมื้อเช้านี่ดำปื้อๆครับตัวนี้เทื่อนี้มาเบิ่งพู้นมันลงไปอยู่พู้นครับพี่น้อง เห็นบ่ดำๆน่ะตกลงไปอยู่ในใบครับพี่น้อง เห็นบ่น่ะ มันตกลงเองครับพี่น้อง ฉีด คันให้ดีนะใส่สเปรย์ฉีดครับค่อยๆฉีดคันค่อยเป็นหลายๆเนาะ คันผู้ใดปลูกหน่อยๆใส่สเปรย์สะพายหลังฉีดให้มันซุ่มๆจักหน่อย แต่ของผมบ่ไหวครับ บักถั่วไร่หนึ่งมันก็เลยต้องใส่ถังใหญ่แล้วก็ ใส่เครื่องลากสายเอาเนาะมันจั่ง สนั้นโอ้เพื่อสิแล้วครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ใส่ถังใหญ่ใส่เครื่องลากสายก็ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ คันสะพายสเปรย์ก็เบิดมื้อพู้นล่ะเพื่อสิแล้ว <laughs> เนาะครับพี่น้อง เห็นบ่บ่ถึงร้อยครับพี่น้อง ยาสามซองหกสิบบาท แฟบสิบบาทเป็นเจ็ดสิบเนาะครับ น้ำมันใส่เครื่องอีก ยี่สิบบาท น่านเก้าสิบบาทบ่ถึงร้อยซ้ำ ใส่เครื่องฉีดยา นะครับพี่น้องงบบ่ถึงร้อยครับ แต่ได้ผลเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง เจ็ดสิบแล้ววะบ่ร้อยก็เจ็ดสิบครับ แต่คันหม้องใดมันบ่ถูกมันใต้ใบมันฉีดบ่ถูกสิมันก็บ่ตายครับบางหม้องมันก็มี บ่แม่นมันสิตายเบิดทุกหม้องทุกบ่อนนะครับพี่น้องแต่มันก็บางไปครับบาดเทื่อนี้ คันคันให้ดีฉีดจักสองรอบ ซ้ำแฮ่งมันจั่งสิเรียบร้อยไปเลยครับพี่น้อง ฉีดจักสองรอบ สมมุติเราฉีดมื้อนี้แล้ว เว้นไปมื้อหนึ่งมื้อฮื้อจั่งฉีดอีกเทื่อหนึ่งครับเสร็จบ่เหลือครับพี่น้องบัดเทื่อนี้ ซุมมันหลงเหลืออยู่ที่มันอยู่ใต้ใบมันก็สิ ไปเบิดครับบัดเทื่อนี้ ถั่วเราก็สิงามสิสวยแต่บัดเนาะครับพี่น้องเบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งเอาบ่ได้ตั๋ว มีแต่มาบอกของดีๆครับพี่น้องเนาะ ลองเอาไปเฮ็ดไปใช้เบิ่ง คันผู้ใดเอาไปใช้แล้วก็ คอมเมนต์มาบอกหนุ่มอุบลนำแหน่ ว่ามันได้ผลบ่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับพี่น้องเนาะ เอาไปเฮ็ดแล้วก็ คอมเมนต์มาบอกโอ้ดีอยู่ดีอยู่หนุ่มอุบลแม่นความเจ้าก็ว่า ผมก็สิได้มีกำลังใจเนาะ เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาลงให้เบิ่งให้ชมเรื่อยๆ ถั่วเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะ สำหรับมือใหม่ มือใหม่เนาะย้ำมือใหม่ แต่อาจารย์ท่านใดเก่งๆแล้วก็เบิ่งได้เด้อเบิ่งแล้วก็คอมเมนต์ติชมมาได้ครับ คอมเมนต์ติชมมาได้ นั่นนะครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายครับเฮา หนุ่มอุบลมีแต่แนวประหยัดครับหนุ่มอุบล มีแต่แนวประหยัด แนวถูกๆครับ อย่ามองข้ามของถูกเนาะ นั่นแหละก็ตามสายตาเห็นแหละครับพี่น้อง ตามสายตาเห็นนั่นแหละ เนาะ นี่ก็กดไลค์เบิ่งแล้วกดไลค์อย่าเลื่อนผ่านซื่อๆกดไลค์กดติดตามให้นำ ก็สิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาลงล่ะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องก็สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเทื่อนี้ มันก็ สิได้รู้เนาะ อิหยังบ่รู้ก็สิได้รู้เนาะ บัดเทื่อนี้เนาะ นั่นแหละ หรือผู้ใดมีประสบปัญหาอิหยังก็คอมเมนต์มาถามได้ครับพี่น้อง ประสบปัญหาเพลี้ยดับ เพลี้ยไฟ เพลี้ยดำ หนอน ใบหยิก ใบงอ ใบด่างจั่งซี้ครับ ผมก็สิมาหาวิธีแก้ให้ครับ แต่ว่าวิธีแก้ผมบ่อยากแก้หรอกครับ แก้ยากเนาะ เอาป้องกันดีกว่า เอาป้องกันดีกว่านั่นแหละ ผมก็สิหาสูตรปุ๋ยสูตรยาป้องกันให้ ว่าใช้ตัวใดตัวใดเนาะ คอมเมนต์มาถามได้เนาะ อ้าว เป็นจั่งใดพี่น้อง เนาะ นั่นแหละ ตามที่ผมว่าเนี่ยเป็นจั่งใดครับพี่น้อง ก็เบิ่งเอาตามสายตาเห็นนะครับพี่น้อง ผมก็ <coughs> บ่ได้เก่งบ่ได้อิหยังดอก ก็พอไปวัดไปวานำเขาอยู่ <laughs> ก็ว่าไปนะครับพี่น้อง เอ้า มื้อนี้เนาะ ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ กดไลค์กดติดตามให้นำ ก็เสียงบ่ชัด ฟังบ่ทัน เว้าไว ฟังบ่รู้เรื่องก็ขอโทษขออภัยไว้หม้องนี้ครับ บ่เข้าใจจั่งทักคอมเมนต์มาถามครับ มื้อนี้ก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ